สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพนักงานชาวกับรายการ JC Store นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับสินค้ามากมายหลายหมื่นรายการนะครับของบริษัท Joy and Coin Corporation นะครับซึ่งสินค้าก็มีครอบคลุมให้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้ชายหรือว่าคุณเพศไหนๆก็แล้วแต่ก็สามารถใช้ได้นะครับที่สำคัญโปรโมชั่นที่เราจัดเซตมานะครับเรียกว่าทั้งราคาและ พี วี ถือว่าสุดคุ้มอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะวันนี้ที่ชาวจัดเซตมาให้นะฮะ มี สี่ ตัวด้วยกันนะครับ นั่นคืออย่างแรกนั่นคือ Clio Plus นะครับ คอดาแคน เจลโบท็อกรอบดวงตานะครับ แล้วก็สบู่คอลลาเจนคาเวียนะครับ มาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลย Clio Plus นะครับ Clio Plus เนี่ยเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจะมีสารไฟโตเอสโตรเจนนะครับจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักนั่นเองช่วยทำให้ประจำเดือนนะครับมาเป็นปกตินะครับขับน้ำคาวปลาก็ได้ด้วยนะครับผมมีการกระตุ้นการหดตัวการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมดลูกนะครับช่วยลดไขมันในเส้นเลือดแล้วก็บำรุงผิวพรรณไม่ให้คุณผู้หญิงนะครับแก่ก่อนวัยนะฮะและที่สำคัญก็คือช่วยปกป้องดวงตาลดกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินนะครับอันเป็นสาเหตุทำให้เกิดฝ้ากระแล้วก็ช่วยให้การไหลเวียนของระบบโลหิตนั้นดีขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงถ้าเกิดใช้แล้วเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องความลับของคุณผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใช้ได้หรือคุณผู้ชายที่เห็นแล้วว่าโอ้โหเหมาะกับคุณศรีภรรยามากๆก็ดูไปฝากได้เลยนะครับมาดูที่ตัวที่สองกันบ้างนั่นคือคอดาแคนนะครับคอดาแคนก็คือเป็นสารสกัดจากพลูคาวนะครับซึ่งเป็นพลูคาวเนี่ยก็เป็นไม้ล้มลุกนะครับพบเฉพาะแค่ใน ทวีปเอเชียในแถบเทือกเขาหิมาลัยแค่นั้นนะครับผมซึ่งสรรพคุณนะฮะเหมาะมากสำหรับคนที่ กำลังป่วยอยู่หรือว่าคนที่ไม่ป่วยก็สามารถทานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมมีการบำรุงร่างกายนะฮะโดยเฉพาะในระยะที่พักฟื้นนะฮะก็จะสามารถปกติแล้วเนี่ยโอเคต้องพักระยะหนึ่งแต่ถ้าเกิดอันนี้เป็นตัวช่วยเข้าไปอาจจะได้เร็วขึ้นกลับมาสดใสกระปรี้กระเป๋านะครับเพราะว่าเขาจะรักษาความสมดุลในร่างกายแล้วก็ระงับอาการปวดกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีขึ้นได้อีกด้วยนะครับตรงนี้ก็รับประทานง่ายแสนง่ายนะครับวันละหนึ่งแคปซูลแค่นั้นเองครับผมอ่ะ ทานสองอย่างเรียบร้อยแล้วมาดูตัวที่สามกันบ้างนะครับนั่นคือเป็นคริสคอลลาเจนคาเวียโกซอฟโซฟนะครับภายในกล่องนี้นะฮะจะมีสบู่สองก้อนด้วยกันนะครับผมซึ่งสบู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสูตรผิวนุ่มนะครับกระชับผิวพรรณนะครับ มีสารสกัดจากเมล็ดลำไยถือว่าเป็นการคิดค้นที่แปลกมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับจากเมล็ดลำไยแล้วก็มีวิตามิน อี นะครับช่วยบำรุงผิวที่หยาบกระด้างที่เต็มไปด้วยฝ้ากระจุดด่างดำเหี่ยวย่นนะครับให้กลับมาอ่อนนุ่มน่าสัมผัสนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหามากเรื่องของการใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ล้างหน้าบางคนบอกว่าใช้แล้วหน้าตึงไปบางคนใช้แล้วรู้สึกเหมือนว่าล้างไม่ออกแต่อันนี้เนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันจะช่วยทำให้หน้ารู้สึกสมดุลมากขึ้นคือมีความเป็นกลางนะฮะไม่ด่างเกินไปไม่กรดเกินไปแล้วก็จะน่าจะนุ่มนวลเพราะว่ามีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะครับมีสองก้อนอย่างที่บอกไปมีทั้งฟอกตัวแล้วก็ฟอกหน้านะครับผมมาดูที่ตัวสุดท้ายหลังจากเราฟอกสบู่เสร็จแล้วนะครับก็มาบำรุงด้วยกันนะครับโดยเฉพาะดวงตาสำคัญมากคุณผู้ชมบางคนเนี่ยจะดูอายุมากอายุน้อยดูหางตาดูใต้ตาเป็นเรื่องหลักไม่ต้องไปลงทุนฉีดฟิลเลอร์ให้เปลืองตังค์หรือว่าเสี่ยงอันตรายนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเจลโบท็อกรอบดวงตานะครับมีส่วนผสมของอาจิลีนซึ่งเป็นสารสกัดจากพืชเขตร้อนชื้นนะครับมีคุณสมบัติคล้ายกับโบท็อกอีกด้วยนะครับทำให้มันตึงขึ้นนั่นเองสกัดแบบ cold process หรือว่าเป็นการสกัดเย็นนะครับซึ่งเนื้อเจลก็จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุแล้วก็วิตามินนะครับวิธีใช้นะครับง่ายแสนง่ายครับผมทารอบดวงตาเป็นประจำเช้าเย็นนะครับจะบอกว่าเรื่องของดวงตานะคุณผู้ชมทาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้จริงๆต้องทาอะไรที่มันเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับโดยอันนี้เนี่ยก็ใช้ง่ายนะฮะเป็นลักษณะเจลนะครับดูสะอาดสะอ้านสะอาดตาแล้วก็เรียกว่าน่าใช้มากๆเลยทีเดียวนะฮะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมปกติแล้วถ้าเกิดซื้อสี่ชิ้นเนี่ยจะต้องได้ในราคา สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับแต่ว่าวันนี้ผมพิเศษมากๆจัดมาในเซ็ตโปรโมชั่น จี ไอ นะครับราคาสมาชิกจะได้ไปในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่ง พี วี โอ้โหถ้าบอกว่าเป็น จี ไอ คุณผู้ชม ต้องยอมรับเลยว่าต้องได้เยอะแน่ๆนั่นคือ แปดร้อยห้าสิบ พี วี ในเซตนี้ครับผมโดยที่คุณผู้ชมนะครับสามารถหาซื้อเซตนี้ได้นะครับจากการที่เข้าไปที่ JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศไทยแล้วก็รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยนะครับหรือบางคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้โอ้โห Facebook ไลน์ นี่เล่นกันเป็นปกติทุกวันอยู่แล้วนะฮะดังนั้นโทรศัพท์เหล่านั้นใช้ได้หมดเลยนะครับเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า เจ ซี เอ็ม Commerce นะครับเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเข้าไปเลือกสินค้าว่าเราอยากได้อะไรนะครับเข้าไปลงทะเบียนไว้เขาจะให้เรากรอกนะครับว่าจะเป็นชื่อที่อยู่ของการรับส่งสินค้าแล้วก็การจ่ายเงินก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับและก็สามารถสั่งซื้อได้โดยที่เราไม่ต้องกระดิกตัวไปไหนเลยอยู่ที่บ้านก็รับสินค้าได้เลยนะครับครั้งหน้าผลิตภัณฑ์จะเป็นอะไรชาวจะจัดเซตโปรโมชั่นอะไรมาให้คุณผู้ชมนะครับต้องคอยติดตามรายการ JC Store วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ